สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงกระซิบของวิญญาณ กับผมวัดและคู่หูขวัญใจสายหลอนของผม
มีนาเองค่ะ วันนี้เรามากันแบบขนลุกพิเศษมาก เพราะเรื่องที่เราจะเล่าคือ โอ้โห คือหนาวตั้งแต่ชื่อเรื่องเลย
ใช่ครับ เรื่องนี้ชื่อว่า คุกเงา ใต้เพดานนั้นมีเสียงกระซิบ เป็นแนวผีไทยสยองขวัญที่ ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณกำลังฟังตอนกลางคืนคนเดียว อย่าหันไปมองเพดาน
กรี๊ดอย่าพูดงี้สิวัด เขาฟังอยู่คนเดียวกันเต็มเลยอะ
เอาละก่อนจะเข้าสู่การพูดคุยวิเคราะห์ขออนุญาตเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนนะครับ เพื่อคนที่ยังไม่เคยฟังต้นฉบับจะได้ตามทัน เรื่องนี้เริ่มต้นจากวิน นักเขียนนิยายผีที่กำลังหมดไฟ และจอย นักข่าวสาวที่มีอดีตครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรือนจำห้วยลึก ซึ่งเป็นเรือนจำร้างกลางหุบเขาที่ถูกปิดตายกว่า ยี่สิบ ปี พวกเขาทั้งสองคนเดินทางเข้าไปสำรวจเพื่อหาข้อมูลทำผลงานของตัวเอง แต่สิ่งที่เจอไม่ใช่แค่ตึกร้างและฝุ่นเก่าๆ แต่เป็นร่องรอยของคนที่ไม่เคยออกมาได้ เสียงกระซิบจากเพดาน เสียงลากโซ่ รอยเล็บข่วนผนัง และความจริงที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับพ่อของจอยเอง มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือเรื่องของอดีตที่ถูกลืม การทดลอง พิธีกรรมในเงามืด และเงาที่อาจไม่ใช่ของเรา
โอ้แค่เรื่องย่อก็รู้สึกเหมือนมีกลิ่นความตายลอยมาแล้วอะวัด แล้วคุกนี่แบบหลอนขั้นสุดจริงๆ ยิ่งรู้ว่าไม่มีใครเคยออกมาได้ แถมยังมีเสียงใต้เพดานเนี่ย
มันชวนให้ตั้งคำถามครับว่าเงาที่ติดตามวินและจอยนั้น คือผี หรือเป็นความทรงจำของสถานที่ที่มันไม่ยอมให้ใครลืมมันได้กันแน่
มีนาชอบตรงที่เรื่องนี้ไม่ได้เล่นกับผีแบบตุ้งแช่ แต่เป็นความหลอนแบบซึมๆ คือยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกเหมือนโดนมองอยู่ตลอดเวลา บรรยากาศมันได้มาก
ใช่แล้วที่ผมชอบที่สุดคือโครงสร้างแบบปริศนาครับ เรื่องไม่ได้เล่าตรงๆว่าใครเป็นผีใครทำผิด แต่เราต้องค่อยๆต่อจิ๊กซอว์เองว่าจอยคือใคร วินเจออะไร แล้วพ่อของจอยเอง เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่
ขอพูดตรงๆแบบไม่สปอยมากนะ ตอนที่รู้ว่าจอยเคยอยู่ในคุกนั้นตอนเด็กโดยไม่รู้ตัว เหมือนโดนหมัดเข้าหน้า
นั่นแหละครับ จุดหักมุมในเรื่องนี้ มันทำให้เรื่องผีกลายเป็นเรื่องของจิตใจและการรับมือกับบาดแผลที่ฝังลึก
พูดถึงบาดแผล มีนาแอบร้องไห้ตอนเห็นข้อความใต้เตียงเหล็กที่เขียนว่า หนูยังอยู่ตรงนี้แม่
ผมขนลุกเลยตอนอ่านถึงตรงนั้น แล้วตอนจบก็แบบ เออ มันไม่ต้องปลดปล่อยวิญญาณก็ได้ แต่มันสยบเราไว้ตรงนั้นเลย
เรือนจำห้วยลึกคือคุกของอดีตที่ไม่มีใครออกไปได้จริงๆนะ
แล้วที่เจ๋งคือวิธีสร้างบรรยากาศแบบไทยๆ ทั้งเสียงสวด วัตถุมงคล ผ้าขาว คราบเลือดโซ่เก่า รวมถึงคำพูดของพี่แดงที่เหมือนคนรู้ทุกอย่างแต่พูดน้อย
จริง แล้วตอนที่เงาปรากฏในภาพกล้องโดยไม่มีตัวตนของคนให้เงาอิงอ่ะ คือจุดที่เข้าใจเลยว่า สิ่งที่อยู่ในเรือนจำนี้อาจต้องไม่มีร่าง
แล้วความคิดที่ว่า ผีไม่ต้องหลอกเราตรงๆ แต่แค่เฝ้ามองอยู่เฉยๆนี่แหละ หลอนแบบเงียบๆที่ฆ่าเราได้ทั้งคืน
ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เขียนละเอียดมาก บรรยายภาพ กลิ่น เสียง ทุกอย่างเสมือนเราหลุดไปในสถานที่นั้นจริง ๆ
ใครที่ชอบแนวหลอนแบบ Puzzle Deep Psychological ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ เพราะมันไม่ได้จบแค่ผี มันจบด้วยคำถามในใจเราว่า สิ่งที่อยู่ในเงานั้นน่ะ คือใคร
แล้วตอนที่วินได้ยินเสียงพูดว่า หนูจะไม่เหงาอีกแล้ว คือมีนาแทบวางหูฟังอะมันหลอนแต่น่าสงสารแบบบอกไม่ถูกเลย
แล้วยิ่งรู้ว่าเงานั้นเป็นเด็กที่ถูกลืม มันยิ่งสะเทือนใจครับ เพราะไม่ใช่แค่คนที่ตาย แต่คือคนที่ไม่มีใครจำได้เลยว่าเคยมีตัวตน
แล้วพ่อของจอยอะวัด มีนาแบบคาใจมาก เขาดูทั้งเป็นคนที่ปกป้องและปิดบัง คือเขาเลือกที่จะเก็บความลับมากกว่าปล่อยให้ความจริงปรากฏ
นั่นแหละครับทำให้ตัวละครจอยกลายเป็นเส้นเรื่องของการเดินทางกลับไปหาตัวเอง โดยไม่รู้ตัวว่าจริง ๆ เธอเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน
สรุปง่ายๆเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่มันคือเรื่องของการถูกลืม และการเผชิญหน้ากับอดีตที่เราหนีไม่ได้
ใช่ครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้ฟังต้นฉบับเรื่องคุกเงาใต้เพดานนั้นมีเสียงกระซิบ แนะนำให้ฟังเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ครับ
และแน่นอนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะคะ เพราะเสียงกระซิบที่คุณได้ยินตอนกลางคืน
อาจไม่ใช่เสียงลม
แต่อาจเป็นเสียงของใครบางคนที่ยังอยู่ในคุกแห่งนั้น
แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คืนนี้ทุกคนหลับสบาย แต่ถ้าได้ยินเสียงกระซิบจากเพดาน อย่าหันไปมองเด็ดขาด
แล้วก็อย่าลืมฟังให้ดีว่า เสียงนั้นเขาเรียกชื่อใคร